เว้ย ไอ้เหี้ย มาเลยดีกว่า
Triple kill.
เฮ้ย
แล้วไก่น้อย โอ้โหยิงกันแบบฟันต่อฟันตาต่อตา เฮ้ย แล้วไก่น้อยเก็บเพจนางตวย ไอ้เหี้ยนางตวยนี่เป็นตัว
รู้จับตาดูดีๆนะห้ามพลาดนะครับหุยตัวตึง Woodpecker แน่นอนเราดูน่ะไม่น้องหู Woodpecker ของจริงไอ้เชี่ยสะบัดยิงโคตรเวอร์แบบเปิงเลยอ่ะคนดูผมเห็นนะ มาดิเชี่ยวสองคนนี้ยิงกันนานมากแกแล้วคือฉันเสียวเว้ย ไก่น้อยปอสูไก่น้อยเอาสุดจริงเวอร์ไก่น้อยเวอร์จริง
นี่ไงไก่น้อยบอกเกมตบเหล็บปืนไงไอ้วอลทำหัวตัวเองแล้วยังไงโยกมาเต้าหู้โยกมาขวามา
แล้วไงได้วอลทำหัวตัวเองแล้วยังไงโยกมาเต้าหู้โยกมาขวามาแล้วถ้าตบเหล็บไปก็ไม่รอด เอา
ไก่ผมแล้วเทพไก่เราจะเอาเลยนะผมคือวัยรุ่นมันเลือดร้อนนะครับน้องวัยรุ่นเลือดร้อนนะแล้วยังไงแล้วโอ้ยเห็นไหมน่ะ เนี่ย
Dominating.
กับไก่น้อยหรือเปล่า และเพจเดอะเบสเจอกับเพจไก่น้อยครับผม ไฮไลท์เมืองไทยเจอไฮไลท์เมืองลาวโอ้โหแล้วโดนเมืองลาวเก็บไปฮะ โอ้โหพี่ไก่น้อยสปป.ลาวแม่งโคตรตึงอ่ะ
เรียกชื่อกอฟก็ได้เอาชื่อกอฟ อุ้ยแล้วเวอร์ด้วยไงใครวะไอเต้าหู้ เต้าหู้
แล้วยังไงเม็ดเดียว มาทำทรงจะตบเหล็บไม่ได้นะครับน้อง เย็น เอาว่า ใจเย็น โอ้ยเรียบร้อย
คน โอ้ยเรียบร้อยนี่ไงเจอสตบเหล็บไปเวอร์ ยังไง
ด้วยนะยังไงแล้วลายต่อไปที่สองเรียบร้อย ดูเอาน้องดูเอา ดูเอา
คนน่าเกลียด มาแล้ว
ทีหนึ่งมาดิเราใครเขาสะกิดมาใครเขาสะกิดมาอย่างนี้ไอ้นี่ฟิวกูบอกแล้วว่ามันฟิวน้องกูบอกแล้วมันฟิวเอ้ยบอกแล้ว
In my brain, all of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in
Double kill.
โอ้ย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  เสียวเด้สูเสียว
Double kill.
พระเจ้าเชี่ยจุบหัวเวอร์มาดิหนูให้เม็ดเดียวไงประเด็นหนา5-1จริง
Double kill.
โอ้โห และเรียบร้อย โนเนมแตกไป หนูโดนอัดตัวมา
ปั๊บ ไก่น้อยปะเนี่ย หมวกเอฟเจอหมวกเอฟเอาดิ หายมา ยังเหลืองอยู่แม่ง damage โคตรน่ารักอะทุกคน โบ๊ะเรียบร้อย สุดจัด
Double kill. Triple kill.
ใครเข้ามาแล้วมากดไลค์กดแชร์ก่อนนะ ยังไงครับตอนแรกก็มาที่ไก่น้อยเอาเม็ดเดียวที่สวรรค์แล้วเวอร์ได้ไงคนลาวบอกคนลาวจ้าบอกเขาถ่าแป๊บหนึ่งสันเดโด รับงานเอ็นเดอร์หาเงิน มาเปย์ดาวอะไรจ้าจัดไปทุกคนรับงานเอ็นนะทุกคนนะ โอ้ยเม็ดเดียวครับพ้นเต่างอยสามตบสามตบ
Felt that way.
Triple kill.
เออาร์จูลาว
จะมาแถบนั้นบอก
เอ็ดไลไล
ตายแค่บอกแค่มันตกใจมันจะไปไหนบอกแค่มันจะไป เดี๋ยวไปดูบอกแค่มันจะไปแล้วดูบอกแค่มันจะไปแล้วบอกแค่มันจะไปแล้วอันนี้คือเรื่องจริงนะผมไม่ใช่การแสดงเนาะอันนี้คือเรื่องจริงนะผมจริงนะโอ้โหแล้วดูเอาเนาะดูยังเอาไม่อยู่แล้วเนาะ ดูยังเอาไม่อยู่
Double kill.
ปั๊บเรียบร้อยฮะ เอาแม่งชุบตัวเองได้วะไม่ได้ปิดชุบนะเนี่ย โอ้ยแล้วเขาให้ลุกด้วย มันชุบตัวเองได้เหรอทุกคนมันทำยังไงวะ โอ้ยแม่งตายรอบสอง
Quadra kill.
โอ้ย โอ้ย
Triple kill.
โป ไก่น้อยโป ผมว่าใช่ แปลกๆไก่น้อยยกหัวมา โอ้ย ขออนุญาตดูดีๆหน่อยว่าไก่น้อยตึงจริงหรือเปล่า ขอ
Quadra kill.
ยังไม่ได้ขึ้นเลยพี่